ฉันเขียนเส้นของกลางวัน ให้เรามีเพียงตะวัน
หลงครั้งที่10
แหม หลงเนี่ยสนุกดี เหมือนในละครไงถ้าขับเส้นตรงไปจนถึงจุดหมายเลยใครจะดู
ครับ แต่เขาบอกให้เลี้ยวขึ้นเขาลูกเมื่อกี้ก็ไม่เชื่อ
อ้าวก็ใน GPS มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวโทรหาเอลซ่าก่อน นี่ยายเอลซ่าฉันหลง ขึ้นมาอยู่บนเขาเฉยเลย เนี่ยคือก็ตาม GPS มาอยู่ดีๆนะแล้วอยู่ๆก็หลงเฉย GPS เธอนี่นะ e-location เธอนี่เชื่อไม่ได้เลยนะจะบอกให้ ฮะ ยังไงนะ ตรงเนี้ยเหรอ ไม่เห็นมีจุดสังเกตอะไรเลยอะ มีแต่ภูเขาภูเขาแล้วก็ภูเขา หืม รู้งี้ฉันเชื่อแวงตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว เออเดี๋ยวถ้าฉันหลงแล้วฉันจะโทรไปหาอีกนะ บาย เฮ้ย แวงลงมานี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่
ไม่ได้ต้องลงมาลงมา
เขาให้ตัวเองพาหลงมามากพอแล้วเขาจะขับ
แวงบอกให้ลงมาไง
นะเขาขับ ไม่
งั้นตัวเองขับดีๆก็แล้วกันนะ
เชื่อมือเขาเถอะนา
ตายแล้ว
คุณเคยรู้จุดหมายแต่ไม่รู้เส้นทางไหมครับ สำหรับผม มันคือความตื่นเต้นของชีวิต ไม่มีแผนที่ที่ใครกำหนด แค่ไปตามเส้นที่เราลากเอง ด้วยสัญชาตญาณ
อย่าเร็วมากสิ
นี่ตัวเองเขาขับมานานแล้วหรอก
ระวังระวัง
นี่ตัวเองอย่าเวอร์ได้ปะ แค่นี้เอง
ช้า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 จะชน โอ้ย
ไม่ชนหรอก
ขับให้มัน smooth smooth หน่อยสิ
นิดเดียวเองไม่เป็นไรเลย ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอู้สูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยระวัง
แม่ขับช้า
ก็อย่าไปจอบทิ้งช่วงอย่าไปบีบเขาสิตายแล้ว
นี่ตัวเองนอนไปก็ได้นะ
หลับไม่ลงหรอกอย่างเงี้ย
ออกจะขับดี
ว้ายนี่ตัวเองพามาทางนี้ทำไมเนี่ย
ทางลัด เหมือนละครไง ถ้าพุ่งตรงเป็นเส้นตรง จะมีใครดูล่ะ จริงไหม
นี่แต่ว่าถึงเร็วเกินไปก็ไม่มีใครอยากดูหรอกย่า
เลยไปข้างหน้านี้สัก 0.001 ฟิลิปดาน่าจะเป็นละติจูดที่ 18.8801518218 ลองจิจูดที่ 99.3477221
โอ้ยเด็กบอง นี่แต่ทางลัดของตัวเองนะมันไม่ดีเข้าใจไหมและนี่มันก็จวนจะเย็นแล้วด้วยนะ
ก็ตัวเองบอกอยากดูแสงตอนพระอาทิตย์ตกไม่ใช่เหรอ
ว้ายว้ายว้ายตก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  เมื่อไหร่ตัวเองจะเลิกเป็นเด็กดื้อสักทีฮะ ฮะ ว้ายตายแล้ว โอ๊ย ไม่มีสัญญาณ เฮ้ย โอ๊ย นี่ ตัวเองจะไปไหน
เลยไปข้างหน้านี่น่าจะมีบ้านคนอะ เผื่อหาใครมาช่วย
รู้ได้ยังไงว่ามีบ้านย้อนกลับไปหาสัญญาณทางนี้ดีกว่า
ตัวเองรอในรถเถอะเดี๋ยวเขามา
แวง แวง
ใช่ครับ ผมรู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ละติจูดที่ 18.8801518218 ลองจิจูดที่ 99.347722166 อย่างที่ผมบอกคุณศศิวิมล ถ้าจะเป็นไรไปล่ะ เพราะเอาจริงๆก็มีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอไม่เคยบอกผม แค่ผมลากเส้นห่างออกมาไม่กี่ฟิลิปดา ใครจะรู้ว่าโลกเดิมๆก็อาจเปลี่ยนไป
มาหาใครครับ
รถผมติดลมแถวนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยฮะ
บนนี้ไม่มีหรอกคุณ
แล้วผมจะติดต่อเรียกรถลากมาได้ยังไงครับ
เดี๋ยวผมไปบอกนายให้ นายครับ
ถ้าอันผมปิดก่อนนะครับ ถ้าฝนมาตก2-3 วันกันแล้วนะครับ
ขอให้ฝนไม่ตกเถอะ ชาวบ้านจะได้มีสะพานใช้
ครับสวัสดีครับ
ใจหายใจคว่ำหมดเลยนึกว่าหายเข้าป่าไปแล้วเนี่ย
ก็ตามคนมาช่วยแล้วนี่ไง
เฮ้ยไหนลองสตาร์ทรถดูสิ
เฮ้ย